สวัสดีครับ พบกับ Seven Knights กากากนะครับ คลิปนี้ตอนนี้อยู่ในช่วงกิจกรรมที่ว่า
Hello, welcome to my shop. How may I help you?
กล่องอุปกรณ์นี้นะครับจาก 20 รูบี้จะเหลือ 15 รูบี้ เรียกอุปกรณ์ระดับ 4-6 ดาวนะครับ เรามาดูกันว่า ดวงของเราจะได้อุปกรณ์ 6 ดาวบ้างไหมนะครับ อันแรกเลยนะครับ ซื้อ 4 ดาวนะครับ อันที่ 2 ซื้อนะครับ โล่แห่งความตายนะครับ อันที่ 3 เหมือนเดิมนะครับ อันที่ 4 ธนูน้ำแข็งนะครับ อันที่ 5 ก็รูบี้หมดเมื่อไหร่ก็เลิกนะครับ แยกย้าย งั้นหมุนติ้วติ้ว อ้าว เฮ้ย สามง่าม อันที่ 6 นะครับ เอาหนังสือไปนอนอ่านเล่น อันที่ 7 ขวานนะครับ อันที่ 8 ลูกแก้ว อันที่ 9 ได้เสื้อเกราะ 5 ดาวนะครับ อันที่ 10นะ เดทน้ำแข็ง อันที่ 11 นะครับ ใช่ไหม หรือว่านับข้าม ลืมไปแล้วนะครับว่าอันที่เท่าไหร่ ได้ธนู4ดาวนะครับ ไม่น่าเป็น 10 เป็น 11 หรอก เกาะน้ำแข็ง 5 ดาวนะครับ กางเกงต่อสู้นะครับ เหลือได้อีกไม่กี่อันนะครับ โล่แห่งความตาย สงสัยจะใกล้ตายนะครับ ได้มาเยอะเหลือเกิน ลูกแก้วแห่งความมืด นะ จะมาทำไมบ่อย ไอ้โล่แห่งความตายเนี่ย ไม่อยากตายนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ปิ้ง ได้เสื้อ เฮ้ย 6 ดาวนะครับ ก็ยังดีนะครับ เสื้อ 6 ได้ชุด 6 ดาวในครั้งสุดท้ายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ได้ชุด 6 ดาวมา 1 ตัวก็ถือว่าดีใจแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปฟาร์มรูบี้แล้วก็มาเปิดอะไรให้เพื่อนๆได้สมน้ำหน้ากันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ